มีโอกาสเข้าไปทำงานได้ผู้ใหญ่ได้เห็นความ ศักยภาพได้เห็นความสามารถได้ก็ได้เข้าไปทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งท่านนั้นนะคะได้ช่วยกันส่งมอบแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในกระทรวงสาธารณนั้นเป็นกระทรวงใหญ่เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนในเรื่องของการศึกษาเป็นภาระงานที่มากมายทีเดียวนะคะได้เจอกับพี่น้องก็ได้เจอกันผ่านทีวีนะคะเพราะว่าเราต้องดูแลการศึกษาทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นอาชีวะกศน การศึกษาพิเศษนะคะรวมถึง โรงเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานประถมมัธยมกว่า สามหมื่น โรงเรียนทั่วประเทศนะคะเรา พี่น้องสังสระแก้วได้ส่งตัวไปก็ทำงานให้เต็มที่นะคะไม่ให้ขายหน้าคนสระแก้วนะคะอาจจะไม่ได้มีเวลาอาจจะไม่ได้เห็นมาลงพื้นที่กันในรายละเอียดแต่ถ้าพี่น้องได้ติดตามก็จะได้เห็นว่าในเรื่องของงานที่ได้ช่วยขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผลักดันให้คุณครูนะคะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับวัคซีนเพื่อโรงเรียนจะได้เปิดได้เด็กๆทุกคนได้เข้าถึงวัคซีนทุกคน เพื่อให้มีความปลอดภัยในการมาโรงเรียนให้ผู้ปกครองได้เชื่อมั่นจนในที่สุดเราได้เปิดโรงเรียนเรียกว่าไม่ของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ได้ช่วยกันนะคะกระทรวงศึกษาก็ได้เสนอแล้วก็ผลักดันให้มีการจัดงบประมาณนะคะให้กับเด็กทุกคนให้กับทุกครอบครัวเด็กโดยรายหัวเนี่ยคนละ สองพัน บาทพี่น้องจำได้ไหมคะ มีใครได้รับบ้างเนี่ยยกมือขึ้นสิคะ ความ เหลื่อมล้ำยังมีความ ห่างไกลในเรื่องของการพัฒนาเรื่องการศึกษาวันนี้สระแก้วแล้วค่ะ โรงเรียนจุฬาภรณ์เป็นโรงเรียนประจำนะคะที่ ที่จะให้กับหมอเป็นวิศวะนะคะไปเป็น วิทยาวิทยาศาสตร์ไปเป็น เรียกว่าเป็นกลุ่มลงกลุ่มกลุ่มมันสมองของประเทศวันนี้ไม่ต้องส่งลูกไปไกลแล้วโรงเรียนจุฬาภรณ์จะเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะ นอกจากนั้นแล้วกลุ่มเด็กที่เก่งแล้วแล้วก็ได้ค้นพบว่าเอ๊ะจังหวัดสระแก้วของเราจัดให้มีโรงเรียนเรียกว่าการศึกษาพิเศษเป็นโรงเรียนประจำเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็หาที่ได้แล้วนะคะติดอยู่ในใกล้ๆอำเภอวัฒนานครของเราอยู่ตรง โรงพยาบาลจิตเวชเราหาที่ได้แล้วนะคะเราจะมีที่ที่สร้างโรงเรียนการศึกษาพิเศษเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราเด็กที่ได้โอกาสนะคะเด็กพิการของเราเนี่ยไม่หลุดออกจากระบบการศึกษาสามารถถึงแม้ว่าจะด้อยโอกาสแต่ไม่ด้อยโอกาสทางการศึกษาเด็กทุกคนต้องเข้าถึงการศึกษาทุกคนในจังหวัดสระแก้วค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเนี่ยหลายสมัยนะคะก่อสร้างกันตลอดนะคะงบประมาณถนนหนทางวันนี้แต่ก่อนเป็นสามเลนสองเลนวันนี้สี่เลน ไฟแดงจากอำเภอวัฒนานครมาถึงตรงนี้นะคะจนถึงหนองหล่มแล้วเนี่ยนะคะก็ขยายเลน เรียกว่าทุกปีเนี่ยเราจะเห็นการก่อสร้างขยายตลอดเวลาในการพัฒนาวันนี้สี่เลนจากไฟแดงสี่แยกวัฒนานี้จะไปถึงโคคานแล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับอีสานใต้นะคะซึ่งก็จะเป็นทำถนนเชื่อมโยงทางหลวงในทุกทุกมิติส่วนทางด้านที่จะไปเชื่อมกับฉะเชิงเทรานะคะสามหนึ่งเจ็ดใช่ไหมคะก็เป็นเชื่อมที่นั่นก็เป็นสี่เลนแล้วนะคะแล้วก็พยายามที่เชื่อมโยงการค้าขายต่างๆวันนี้จังหวัดสระแก้วของเราต้องก้าวต่อไปค่ะพวกเราช่วยกันนะคะเจนุชเองก็เป็นลูกหลานของพี่น้องทุกคนนะคะในการที่จะช่วยกันในการขับเคลื่อนนะคะการทำงานแล้วให้กับการพัฒนาทุกด้านนะคะให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วให้กับชาวอำเภอวัฒนานครต่อไปค่ะ โอกาสนี้นะคะก็คงขอนะคะให้